สัญญาณที่บอกว่าคุณควรพาลูกไปตรวจตาได้แล้วนะคะ เด็กเล็กๆเนี่ยเขาบอกเราไม่ได้นะคะว่ามองเห็นไม่ชัด ดังนั้นเนี่ยถ้าเขามีอาการสี่อย่างนี้ควรรีบพาไปหาหมอตา สัญญาณแรกเลยนะคะ คือเขาชอบหรี่ตาแบบนี้นะคะ การหรี่ตาแบบนี้เขาเรียกว่า pinhole effect มันจะช่วยตัดแสงที่แตกกระจายทำให้น้องมองเห็นชัดขึ้นในกรณีที่น้องมีสายตาสั้นเอียงนะคะ ดังนั้นถ้าเขาหรี่แบบนี้สงสัยเลยว่าสั้นเอียงอันที่สองนะคะก็คือชอบจ้องจอใกล้ๆแบบนี้นะคะ ยิ่งจ้องใกล้เท่าไหร่ก็แปลว่ายิ่งสั้นมากๆนะ บางคนเนี่ยจอติดแบบนี้เลยนะ อันที่สามนะคะก็คือการที่น้องเนี่ยชอบเอามือไปปิดตาข้างนึงค่ะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยบางทีเขาจะเอียงหัวหรือว่ามีหรี่ตาร่วมด้วยแบบนี้เป็นสัญญาณของตาขี้เกียจนะคะ ก็คือหลับตาข้างที่ไม่ชัดแล้วเปิดตาข้างที่ชัดก็จะมองได้นะคะ และสัญญาณที่สี่นะคะก็คือชอบขยี้ตานะ การขยี้ตามันบอกว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยสบายตานะ อาจจะมีภูมิแพ้ขึ้นตาหรือว่าตาแห้ง หรือว่าตาล้าจากการใช้จอเยอะ ลูกๆบ้านไหนมีสี่สัญญาณนี้นะคะ เอาแค่ข้อเดียวก็พอควรจะพาไปตรวจตานะคะ เพื่อป้องกันการเกิดสายตาขี้เกียจในเด็กค่ะ